พิ่งรู้จักร้านขนมไทยแฮนด์เมดไทยเทียม ที่นำขนมไทยมาสร้างสรรค์เป็น new version วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Panavaj Artificial Thai ร้านลับที่ซ่อนตัวอยู่มทสประตู 4 เมนูที่นี่จะเป็นไอเดียล้ำๆที่ปรับจากเมนูเดิมมานำเสนอใหม่ทำให้มีชื่อและรสชาติที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เมนูแรกเป็นเมนูที่ร้านคิดขึ้นมาข้าวผัดข่อยงามกุ้ง รสชาติหวานๆเผ็ดๆทานคลุกกับมะนาวทั้งเปลือกหั่นเต๋าคืออร่อยมากราคา 80 บาท จานต่อมาข้าวผัดผัดไทยหมูจานนี้คือได้รสชาติผัดไทยแท้ๆเปิดโลกสุดๆ ราคา 70 บาท ยำหมูทอดหมูทอดฉ่ำๆรสจัดจ้าน เครื่องน้อยเน้นหมูแซ่บมากจานนี้ 120 บาท กระเพราเส้นหมี่กุ้งหอมกลิ่นกระเพรามากจานละ 80 บาท ใช้ใบกะเพราปลูกเอง 3 สายพันธุ์กะเพราขาวกะเพราแดงกะเพราใต้ และจานนี้กะเพราบะหมี่หมู 70 บาท ยิ่งทานคู่กับกระเจี๊ยบโซดาและม็อกเทล signature ของทางร้านแก้วนี้เมนูเบญญาเย็นเข้ากันได้ดีมาก บอกเลยว่าวันนี้ทั้งวันได้ทานมื้อดีๆแบบนี้ก็ฟินแล้ว ขนมมงกุฎเพชรที่ทางร้านคิดสูตรขึ้นมาใหม่มีหลากหลายรสชาติ เราเลือกมาชิมเป็น 2 รสชาตินี้นะคะไส้ยูสุแอปเปิลและไส้ดอกชบาเป็นขนมที่มีความวิจิตรบรรจงงานละเอียดมาก อร่อยและเป็นขนมมงคลด้วย นอกจากอาหารแล้วที่ร้านยังมีเมนูเครื่องดื่มกาแฟและขนมไทยรสชาติโมเดิร์นอร่อยๆอีกเพียบ และถ้าเราสั่งครบ 500 บาทขึ้นไปจะห่ออะไรกลับบ้าน ทางร้านเขาจะให้ถุงเรามาแบบนี้เลยค่ะเก๋มาก ใครที่รู้ตัวว่าต้องการของหวานรีบแท็กทีมานั่งฟินกัน Panavaj Artificial Thai อีกหนึ่งคาเฟ่ขนมไทย ที่ซ่อนตัวอยู่ในซอยวิถีแหนมเนืองมทสประตู 4 ร้านเปิดทุกวันเวลา 11 โมงจนถึงทุ่มครึ่ง หาโอกาสตามมาลองชิมกันค่ะ